โถส้วมเนี่ยมันตกระหว่างทางจริงๆเลยนะรถถังช่วยเคลียร์หน่อย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยเฮ้ย Skibidi ตัวอะไรเนี่ยทำไมหน้าตาน่าสยองขวัญจริงๆเลยเนี่ย
ทำไมคุณต้องมองหน้าผมด้วยเหรอทำไม จะวาร์ปหนีแล้ว
เดี๋ยวนะ มันพูดอะไรของมันเนี่ย หายไปไหนเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กากลีกากลีกากลีบังอาจมามองหน้าฉันนะ
น้อยแน่ อ้าแสบตา มองไม่เห็นอะไรเลยยะ ฉันเนี่ยกลับไปอยู่ในท้องของมันเลยนะเนี่ย
ขอกินหน่อย TV Man ถ้ากิน TV Woman ไม่ได้ผมกินนายละกัน น้อยแน่ไอ้ Skibidi อัปลักษณ์แกต้องตุย ฉันมาช่วยนายแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะพานายไปอยู่ที่ปลอดภัยเองนะ
นายจะทำอะไรกับฉันเนี่ยฮะ จะทำอะไรเนี่ย ว้าดีมากแล้วก็เอาแทงเลย กากลีกากลีกากีแกต้องมา กลายเป็นพวกของฉัน สวัสดีครับเจ้านายไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ เย้เบื่อกับ skibidi toilet แล้วอย่าอยู่กับพวกเรา cameraman ดีกว่า กากีกากลีกากลีกา กูชอบ เฮ้ย Skibidi บุกมาแล้วเหรอ Oh no oh my god เฮ้ยไปถึงมือแล้ว ว้าว พอไม่มีไตไททันมาปกป้องพวกแกก็ดูหมด
เอาไงดีไม่มีไตไททันมาปกป้อง
แต่มันยังมีไททันอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อ ไททันทีวีแมน โอ้ยนี่บังอาจมาบุกฐานทัพเรา Cameraman จนได้ เรา Skibidi หัวกะโหลก คนดำๆแบบนี้ใช่ด็อกเตอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ โหนี่ไอตัวคงกระดูก skibidi toilet บังอาจมายึดร่างไททัน TV Man เนี่ยนะ ว่าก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 าทำเป็นเก่งกระจอกนะเดี๋ยว ถ้าเป็นไงเจอนี่หน่อยเป็นไง ไปในการแล้วต้องใช้ท่าไม้ตาย เงี้ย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 นี่ยีแมนลากแฟนเมแล้ว ทางตรง ทางตันแล้ว โอ้กะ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 แกหนีไม่พ้นหรอก
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีตายเทท่านมาช่วยหน่อยดิ
พูดอะไรของเองติดเกม Free Fire บ้างไปแล้วว้ายมันมาแล้ว เมื่อกี้แกบอกใครว่าใครติดอยู่ในเกม Free Fire ข้าไม่ได้ติดข้าตัวจริงเสียงจริงเลยนะ ดูนะจีแมนแห่งนรก แกต้องตุย ลูกน้องของแกต้องตุย ดูนะเจ้า Skibidi หัวกะโหลกบังอาจมาสิงร่าง Titan TV Man ฉันต้องช่วย Titan TV Man ให้ได้ มาสู้กันต่อดิ กระจอกชะมัดเลยนะเพื่อน งั้น โดน นี่หน่อยเป็นไง เอาลำแสงมากินซะไททันหัวกะโหลกแมน ผมมาช่วยเจอกับเจ้านาย ไม่ได้การแล้วมันมีลูกศิษย์ด้วยเหรอเนี่ย กากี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 ทำดีมากทำดีมาก ฉันต้องกำจัดตัวตายไททันทีวีแมนให้ได้การใช้ท่าไม้ตายการพุ่งหนา พุ่งไปเลยลูกศิษย์ของพ่อ อะไรเนี่ยเป็น Skibidi ของกระดูกกระปาไม่แม่นอีกเหรอเนี่ยกระจอกจังเลยเตรียมใจไว้ซะเถอะไอ้ลูกน้องของแกเนี่ย ไอ้ Skibidi หัวกะโหลกแกต้องโดนหักแขนหักขา ไปด้วยดาบของฉัน แกอยากเป็นคนขอทานไหมเนี่ยฮะ ช่วยด้วยลูกน้องทุกคนใครก็ได้ช่วยด้วยแขน
หัวเราะทำเพื่ออะไรเนี่ยขนาดแขนขาดขอความช่วยเหลืออีก
จังหวะนี้แหละเพื่อนเราต้องตัดรั้วออกของฐานทัพ Cameraman เราก็ต้องไปบุกเราต้องไปจัดการเรา Cameraman ให้ตุย
ดึงออกยากจะมันเอาออกได้แล้ว ประกาศเรา Skibidi Toilet กำลังบุกมาฆ่าพวกเราเราต้องหนีให้พ้นก่อน
ว้าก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 ว้าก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 า
สวัสดีเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เราเป็นคนถูกขังหรือเปล่า
แล้วจีแมนไปไหนหรอ อ๋อรู้แล้วอยู่ในห้องที่ Cameraman ขังอยู่ครับ แล้วก็โกหกเรา Skibidi Toilet ได้ ตามผมมาเลยครับ นี่นะครับ นั่นคือสำหรับบอกนะครับ ปิดประตู ไม่ต้องออกมาเลยนะ Skibidi Toilet ดูนะ Skibidi โนโมแกต้องตุย อะไรเนี่ย ข้ามาช่วยแล้วนะ Skibidi โนโม ขอบคุณนะ คิริโต TV Man แกจะนอนตรงนั้นอีกนานไหมฮะ ไม่ขนามือฉันนี่นา เตรียมตัวเตรียมใจซะเถอะ ฉันจะเอาแทงแล้วนะเอ้ยใครยิงเนี่ย ข้ามาช่วยแล้วนะ Skibidi โครงกระดูก TV Man พวกเราขนกองกำลังโถส้วมมาจัดการแล้วนะ หน่อยแน่บังอาจมาทำฉันนะฉันต้องเรียกพวกเราคาเมล่าและทีวีตัวแดง ไปได้การแล้วต้องเรียกไต่ไททันตัวสีแดงมา เดี๋ยวนะ มีคนกำลังขอความช่วยเหลือเหรอ รอแป๊บนึงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องภูชิ ภูริช channel ด้วยนะครับ เจอกันนะครับ